เอาล่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเมือง Lovely Sakura ที่น่ารักทุกคน ก็มาเจอกับพี่แตงกวาแล้วนะคะ และวันนี้ให้เกียรติเป็น stand-in โดยคุณแดเนียล และนี่คือคอนเทนต์ของเราค่ะ ก็ไม่เชิงเป็นความลับนะ เพราะมันคือบั๊กดีๆ นี่แหละ และถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นน้องพลอยนะคะ เดี๋ยวทำตามที่น้องบอกเลย เริ่มแง้นๆเข้าไปเลยค่ะคุณแดเนียล ออกแนวเหมือนจะมาปล้นร้านเขาซะมากกว่านะเนี่ย step ต่อไปค่ะ ลงมาจากมอเตอร์ไซค์ขวามือขึ้นตะกร้าซื้อของมาแล้วค่ะ ซื้อสินค้าอะไรก็ได้1ชิ้น โอเค มาดูความ Amazing ได้เลย ยอดไปเลยค่ะ เราจะเห็นว่าตะกร้าซื้อของเนี่ยติดมาด้วย ลักษณะเดียวกับบั๊กวงกลมเปลี่ยนชุดที่พี่เคยทำสะดวกมากๆนะคะ เพราะระหว่างขับรถถ้าคอแห้ง คุณแดเนียลเนี่ยก็สามารถซื้อเครื่องดื่มหรือขนมมากินได้ทันที เดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะคะ ว่าถ้าลงจากมอเตอร์ไซค์บั๊กนี้จะหายไปไหม มาเดี๋ยวจอดเทียบตรงนี้นะคะ แล้วลงจากรถกัน Good job ค่ะ เราจะเห็นว่าตะกร้าซื้อของทางขวามือเนี่ยยังคงอยู่เช่นเดิมไม่หายไปไหน เยี่ยมไปเลยค่ะ แบบนี้เราสามารถซื้อของได้ทุกที่ทุกเวลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อจำกัดนะคะ เพราะถ้าเราใช้วิธีวาร์ปในการเดินทางเนี่ยบั๊กนี้จะหายไปในทันที พี่แตงกวาต้องขอขอบคุณเจ้าของคอมเมนต์มากๆนะคะ ที่ช่วยแนะนำคอนเทนต์เข้ามา สำหรับตอนพิเศษของลิขิตรักซ่อนปมร้ายพี่ว่าจะลงให้อีกทีวันเสาร์นะคะ และอีกสักครู่มีความลับในรูปแบบเรื่องสั้นที่น่าสนใจด้วยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ รวมถึงติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย